ถ้ากล้ามเนื้อสองข้างไม่เท่ากัน แรงไม่เท่ากัน จะ weight training ยังไงให้มันเท่ากันได้บ้าง อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ แล้วผมคิดว่าหลายๆคนน่ะเคยเจอปัญหานี้มาแน่นอนนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบกด save กดแชร์ไปด้วย ผมจะบอกวิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้นะครับมี 2 อย่างครับ อย่างที่1ครับปล่อยมัน เราทำไปเรื่อยๆครับ ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะแข็งแรงขึ้นมาเองนะครับ กล้ามเนื้อมันฉลาดนะครับ ร่างกายมันฉลาดมาก มันจะค่อยๆ ปรับตัวครับ ให้มันเท่ากันให้ได้ ให้มัน balance ให้กันได้มากที่สุดนะครับ ให้มันช่วยเหลือกันได้มากที่สุดนะครับ มันจะค่อยๆ ปรับตัวเอง เราไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปสนใจ แรก ๆ ผมก็เป็นนะครับ ข้างซ้ายไม่ค่อยมีแรงครับ เล่น bicep curl เนี่ย ข้างซ้ายไม่ค่อยมีแรง แต่กลับกันเวลาเล่นอกนะครับ ข้างซ้ายดันได้ดีกว่า ข้างขวาไม่ค่อยมีแรงนะครับ แบบนี้เลยตอนแรก ๆ ที่ผมเล่นนะครับ แล้วพอเราฝึกไปเรื่อยๆ ซ้อมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเท่ากันเอง ทั้งขนาดและแรงนะครับ มันก็จะค่อยๆ เท่ากันเองนะครับ ส่วนที่2นะครับ วิธีแก้ส่วนที่2นะครับ ถ้าใจร้อน ถ้าเป็นสายใจร้อนนะครับ สมมุตินะ ถ้าเกิดเป็นผมนะ bicep curl ใช่ไหมข้างขวาแรงเยอะกว่าใช่ป่ะ ข้างซ้ายไม่ค่อยมีแรงใช่ป่ะ ผมก็จะเล่นข้างซ้ายเพิ่มครับ เพิ่มจำนวนครั้งครับ ต่อให้มันแบบมันหมดแรงแล้วว่ามันแรงไม่ มันสู้ข้างขวาไม่ได้ด้วย มันหมดแรงก่อน ไม่เป็นไร พัก เซตหน้าผมเอาข้างซ้ายซัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เล่นเพิ่มไป โฟกัสเพิ่มไปนะครับ อาจจะเล่นน้ำหนักเบาลงมาหน่อย เอาให้มันไหว แต่เพิ่มจำนวน เพิ่มความเข้มข้น ง่ายๆ คือเพิ่มความเข้มข้นมากกว่าข้างขวาที่เราไม่ค่อยมีแรง แบบนี้ครับ มันจะสามารถทำให้กระตุ้นนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยมันสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าทำให้มัน balance ได้เร็วมากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้คือวิธีแก้ 2 ทางแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อของคนเราแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากันหรอกครับ มันมีความ imbalance กันอยู่นะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันได้เอง เดี๋ยวมันแก้ได้เองนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลงนะ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ สิ่งที่จะได้ในคอร์สเลยนะ โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดี ต้องกินยังไงบ้างนะครับ ผมบอกทั้งหมดแบบละเอียดแบบส่วนตัวนะครับ ไม่อดอาหารไม่ใช่ไก่ต้มไม่ใช่ไข่ต้มทุกมื้อแน่นอนสบายใจได้นะครับ กินข้าวนอกบ้านได้ทำกับข้าวกินเองได้นะครับ ส่วนที่ 2 โปรแกรมออกกำลังกายต้องออกกำลังกายยังไงบ้างนะครับ แก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยได้นะครับ หรืออยู่บ้านอยู่ยิมอยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้างนะครับทำได้หมดทุกที่นะครับ 3 โปรแกรม cardio ครับต้อง cardio ยังไงกี่นาทีโซนหัวใจเท่าไหร่นะครับ ผมบอกทั้งหมดแบบละเอียดแบบ private 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยครับ จะไปถึง 200,000 sub ครับ